เอาประเด็นสำคัญอีกสักข้อหนึ่งเอาอะไร
ก็ผมผมคิดว่า เรื่องสุดท้ายเนี่ยเรื่องเรื่อง ต่ออย่างที่ผมพูดไปหน่อยนึงเมื่อกี้นะครับว่า ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสุดท้ายอาจจะเห็นว่าพฤติกรรมต่างๆอ่ะเป็นการกระทำของพรรคละ เป็นการกระทำล้มล้างและเป็นปฏิปักษ์ละ
อืม
แต่ทำไมยังไม่สมควรที่จะยุบพรรคอยู่ดี ถูกไหมครับ
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้เราก็ต่อสู้นะครับเพราะว่า
คือการกำหนดโทษ
คือใช่ครับ
ต่อให้เห็นว่าเป็นอย่างนั้น
อันนี้มันควรจะการพิจารณายุบพรรคเนี่ยมันควรจะต้องได้สัดส่วนต่อการกระทำถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็ได้สัดส่วน ระหว่างการลง กับกับให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายนะครับพูดง่ายๆนะครับก็คือว่าไอ้มาตรการยุบพรรคเนี่ยถามว่ามีได้ไหมในในประชาธิปไตยหลายประเทศมีนะครับซึ่งเราก็ลอกเลียนแบบมาจากเยอรมัน
อืม อืม อืม
ไอ้เรื่องการยุบพรรคเนี่ย
อืม
ถามว่าทำไมมันถึงเยอรมันมันถึงมี
อืม
เพราะเขาเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมครับว่า
อืม
ในระบอบรัฐสภาของเขาเนี่ย
อืม
มันอาจจะเกิดพรรคการเมืองที่มาบ่อนทำลายหลักการคุณค่าพื้นฐานของประชาธิปไตยได้เช่นพรรคนาซี
อืม
ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยเขาเรียกว่า ประชาธิปไตยมันต้องปกป้องตัวเองได้
อืม
นะก็เลยมีมาตรการยุบพรรคมาเพื่อให้
อ่ะมันมีได้มันมีได้
เพื่อให้ปกป้องตัวเองปกป้องหลักการและคุณค่าพื้นฐานของประชาธิปไตยไม่ให้ถูกทำลาย
อืม อ่า อืม
ดังนั้นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าแต่ขณะเดียวกัน พรรคการเมืองก็เป็นสถาบันทางการเมืองที่สำคัญ
อืม
ในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าจะยุบพรรคมันก็ต้องอย่างเคร่งครัด ได้สัดส่วนแล้วก็ต้องเป็นมาตรการสุดท้ายจริงๆนะครับที่ไม่สามารถมีมาตรการอื่นมาหยุดยั้งการกระทำ
อืม
ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงได้ในอนาคตแล้ว
อืม
นะครับอันนี้เป็นหลักทั่วไป ในในการใช้มาตรการในการยุบพรรคเพื่อปกป้องประชาธิปไตย
อืม อืม
นี้
คุณก็บอกว่ามันหยุดแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ศาลศาลก็สั่งให้เราหยุดการกระทำแล้วนะครับ
แล้วคุณหยุดแล้ว
นะครับแล้ว
ก้าวไกลหยุดแล้ว
ใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อมันก็มีแล้วมันก็ไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำผิดอีกเราไอ้ที่เรากล่าวหาว่าเรากระทำผิดเนี่ยนะครับมันเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ ตามปกติในระบอบประชาธิปไตยเลยเป็นบางอันเป็นการใช้หน้าที่เป็นใช้เป็นการทำหน้าที่ของสส
อืม
ในกระบวนการนิติบัญญัติ ซึ่ง อย่างที่คนทั่วไปไม่ได้คิดว่ามันผิด
อืม
แต่ท่านเห็นว่าผิด แต่มันสมควรในเพิ่งไม่มีความชัดเจนมันเพิ่งจะมีความชัดเจนแน่นอนตอนนี้เอง
อืม
นะครับ ขนาดดังนั้นเนี่ยมันถึงขนาดต้องยุบพรรคไหม ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราก็เราก็ไม่สามารถกระทำการอะไรได้ที่ศาลเคยวินิจฉัยไว้แล้วด้วยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่ที่จะต้องต่อสู้นะครับ
อืม
แล้วก็น่าสนใจนะครับว่าคำวินิจฉัยจริงๆคำวินิจฉัยคดีที่แล้วเนี่ย
อืม
สั่งการสั่งให้หยุดให้หยุดการกระทำแค่สองอย่างนะครับ
ใช่ อืม
คือหยุดแสดงความคิดเห็นรณรงค์อะไรต่างๆให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
นะครับ แล้วก็สั่งไม่ให้มีการ แก้คือห้ามไม่ให้มีการแก้ไขมาตราหนึ่งสอง
โดยวิถีทางที่ไม่ได้
อ่าไม่ไม่ชอบ
นิติบัญญัติโดยชอบนิติบัญญัติต้องแก้
อ่า คือพูดง่ายว่า ศาลเนี่ยบอกว่าแก้ไขหนึ่งสองแก้ได้
อืม
นะครับแต่ต้องด้วยกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบ
อืม
ส่วน การแสดงความคิดเห็นเนี่ยห้ามเฉพาะเพื่อให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองไม่เกี่ยวเรื่องแก้ไขด้วยซ้ำแล้วไอ้หลายๆพฤติการที่อยู่ที่เอามาร้องเราในคดีที่แล้วและต่อเนื่องมาคดีนี้
อืม
มันก็ไม่ได้ถูกสั่งให้หยุดการกระทำด้วยนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันจะมาเหมารวมปุ๊บแล้วบอกว่า อ้าวข้อที่จริงมันจบแล้วในคำวินิจฉัยที่แล้วคดีที่แล้ว
อืม
ดังนั้นไม่เห็นต้องพิสูจน์ไม่ต้องวินิจฉัยอะไรใหม่เลยยุบพรรคได้เลยทันทีโดยอัตโนมัติไม่ได้
อืม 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 อืม
นะครับ
คืออย่างเรื่องแก้ไขกฎหมายเนี่ยจริงๆนิติบัญญัติก็ยับยั้งได้ตัวของสภานิติบัญญัติเองไม่ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมาสั่งยุบพรรค
อืม อืม อืม
เพราะว่าเวลาจะยื่นขึ้นมาเนี่ยประธานก็สามารถบล็อกได้ตั้งแต่แรกใช่ไหมจะจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงอันนี้เป็นข้อเท็จจริงอันต่อมามันต้องอภิปรายในสภาอันต่อมามันต้องโหวตในวาระที่หนึ่งอันต่อมามันต้องมีวาระที่สองวาระที่สามต้องขึ้นไปที่วุฒิสภา
ซึ่งโดนบล็อกไปแล้ว อืม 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 วุฒิสภา
และศาลรัฐธรรมนูญก็ยังสามารถที่จะไปวินิจฉัยอีกได้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร
สามารถส่งศาลรัฐธรรมนูญได้อีก
ฉับพลันฉุกเฉินเร่งด่วนและไม่มีทางแก้อื่นที่จำเป็นที่จะต้องถึงขนาดว่าจะต้องยุบพรรคมันควรที่จะเป็นมาตรฐานสุดท้ายท้ายสุดจริงๆคราวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กกตก็ยกคำร้องใช่ไหมครับสภาก็บอกว่ายับยั้งเขา
อืม
ได้ถึงแม้ว่าจะผ่านเข้าไปบรรจุได้เนี่ยมันก็ยังมีกระบวนการอีกตั้งเยอะใช่ไหมครับมันไม่ได้หมายถึงว่าถ้าถ้าไม่ยุบวันนี้เนี่ยบ้านเมืองจะล้มละโดนล้มล้างหรือจะเปลี่ยนการปกครองอะไรนะมันก็ไม่ใช่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อืม อืม อืม
ที่ที่เมื่อกี้หัวหน้าพูดแล้วจบอย่างนี้ยกตัวอย่างให้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยคือไปคล้ายๆกับว่าได้ได้รูปแบบมาจากเยอรมัน
อืม
ปี สองพันสิบเจ็ด มีพรรคเยอรมันพรรคหนึ่ง
อืม
เอาอุดมการณ์นาซีมาเป็นอุดมการณ์ของพรรคหาเสียงซึ่งทำให้เกิดความกระอักกระอ่วนใจในสังคมมาก
อืม อืม
ของเยอรมันนะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์เขาเรื่องพวกนี้
อืม
สำคัญมากศาลก็บอกว่าอย่างเงี้ยมันขัดกับเสรีประชาธิปไตยล้มล้างแต่ไม่ต้องยุบพรรค
อืม อืม อืม
ล้มล้างแต่ไม่ต้องยุบพรรคมันเพราะอะไรก็เพราะว่าศาลบอกว่าไม่มีหลักฐานอันเป็นรูปธรรมที่พิสูจน์ได้ว่าแนวคิดของพรรคนี้มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ใกล้เคียงต่อผลถึงขนาดจำเป็นต้องยุบพรรค
อืม
คือมันยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่ว่าโอ้โหมันจะทำให้ประเทศนี้เปลี่ยน
คือไม่ใกล้เคียงกับผลที่จะเกิดขึ้น
พลิกฟ้า ครับ
คือมันเป็นไปไม่ได้พูดง่ายๆครับ คือศาลเนี่ยเห็นว่าไอ้การกระทำของพรรคเนี่ย มันไม่มีทางสำเร็จหรอกมันเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง
อืม
ใช่ไหม
อันนี้กำลังเทียบเคียง
ใช่ครับแต่ผม ทำให้เห็นภาพอีกอีกมุมหนึ่งนะครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ย ระบอบประชาธิปไตยระบบกฎหมายในระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยนะครับ
อืม
มีมาตรการในการปกป้องตนเองอยู่
อืม
สองมาตรการ
อืม
นะครับจาก เบาไปหาหนัก
อืม
เบาคืออะไรครับ เบาคือตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเก้าใช่ไหมครับสั่งให้หยุดการกระทำ
อืม อืม
นะเบา หนักเนี่ย
ยุบพรรคตัดสิทธิกรรมการบริหาร
คือ ยุบพรรคตามพรบพรรคการเมือง
อืม
ถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้พฤติการส่วนใหญ่ที่เอามาร้องพรรคก้าวไกลในรอบนี้เนี่ย มันเคยถูกไปร้องใน ในใช้เรียกว่า เบาแล้วไปร้องเอ้ยไปร้องหนักแล้วก็คือไปร้องให้ยุบพรรคแต่แรกเลยนะครับ
อืม
ถูกไหมครับ
แต่ว่าตั้งต้นเขาไม่
ไปร้องให้กกตยุบพรรคตั้งแต่แรกใช้มาตรการหนักเลย
อืม อืม
กกตยก
อืม
บอกว่าไม่มีมูล
อืม
เขาหลังจากนั้นก็เลยมีคนไปร้องใช้มาตรการเบา
อืม
จากหนักไปหาเบาอ่ะหนักเอาไม่ได้
อืม อืม
อืมใช่จำได้จำได้
ก็เบา เพื่อหยุดการกระทำใช่ไหมครับซึ่งก็คือคดีแล้วก็ปรากฏว่าหนัก กกตไม่รับ
เบาเนี่ยสั่งหยุด
สั่งหยุดแล้ว
แต่ตอนนี้กำลังจะเอาไอ้ที่เบาเนี่ย
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เริ่มจากหนักนะครับ กกตไม่รับ ไปไปใช้มาตรการเบาแค่หยุด
อืม
พอหยุดเสร็จปุ๊บหยุดได้แล้วกลับมาหาหนัก
อืม
บอกว่าหนักผิดอีกแล้วครับคืองงไหมฮะ เคยหนักบอกว่ามันไม่หนักพอขนาดนั้น
อืม
กกตเคยบอกว่าไม่เคยไม่มันไม่หนักพอไปยุบเขา
อืม
ไม่ยกคำร้อง ก็เลยไปฟ้องเบาใช้ช่องทางเบาหยุดงั้นหยุดก็ได้ พอหยุดได้เสร็จปุ๊บจะกลับวนกลับไปหาหนักอีก มันสับสนมากเลยครับ
อืม คือกำลังพูดถึง สัดส่วนนั่นแหละ
ใช่
โดยสรุปคือเรื่องสัดส่วนนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
จะไปอ้างเอาครั้งที่แล้วเป็นอันจบแล้ว มันคนละสัดส่วนกันเลย
ใช่ครับ
ทั้งในแง่ของเนื้อหา
อืม
และในแง่ของโทษ
อืม
อาสรุปว่าเป็นอย่างนั้นแต่นี่คือส่วนหนึ่งที่คนต่อสู้ไปรายละเอียดมันมีมากกว่านี้
อืม
เยอะเยอะมาก
อืมอืม
แต่ผมได้เห็นพรรคคนโพสต์ตัวจริงเลยนะ
เยอะมาก
อืม
หลายหลายสิบหน้าเลยนะ
อืม
ใช่เจ็ดสิบกว่า
เป็นคำแถลงสารเลยอ่ะ
เจ็ดสิบกว่าหน้าใช่
ถูกไหมฮะโพสต์แล้วใครสนใจก็ไปติดตามดูล่ะแต่นี่คือการตัดสินใจที่จะแถลงต่อสู้แต่ว่า
อืม